Burnout ไม่ใช่ปัญหาส่วนตัว Burnout เป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ลัทธิที่มาบอกกันเสมอว่าทุกอย่างต้องเริ่มต้นแก้ไขด้วยตัวเราเอง แฮชแท็กเริ่มต้นที่ตัวเราไปพักเลย คุณคริสติน่าซึ่งเป็นนักจิตวิทยาด้านองค์กร ไปศึกษาคนเป็นหมื่นเป็นพันทั่วโลก แล้วไปเอาโพลของแกลลอปมาด้วย แล้วไปวิเคราะห์ดูซิว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เรา burnout ปัจจัยข้อที่หนึ่งได้รับการปฏิบัติในที่ทำงานอย่างไม่เป็นธรรม หมายความว่าอะไรบ้าง เชื้อชาตินับ สีผิวนับ เพศสภาพนับ connection ลูกรักอันนี้ก็นับ ข้อที่สองก็คือต่อให้คุณมี mindset ที่ดีแค่ไหนแต่ถ้ามันงานหนักจนแบบไม่สมเหตุสมผลนะคุณก็ burnout ได้ ส่วนข้อที่สามขาดความชัดเจนในงานที่ทำวันหนึ่งสั่งให้เราไปทำอันนั้น อีกวันหนึ่งบอกให้ทำอันนี้ งงไปหมดสุดท้ายก็ burnout ปัจจัยข้อที่สี่ไม่ได้รับการสื่อสารหรือว่าการสนับสนุนที่ดีพอจากหัวหน้า แต่หัวหน้าชนิดที่ทำให้เรา burnout อ่ะก็คือคนที่คอยจะมา micromanage เราทุกอย่างเลยพี่คะ วันนี้หนูลานะ พี่ถามว่าลาไปไหนไปทำอะไร ไปกับใครแล้วไปเมื่อไหร่ คือถามทุกอย่างจนหมดเลยประหนึ่งว่าเราทำงานในบริษัทแบบเป็นครอบครัว แต่เป็นครอบครัวแบบกาสะลองซ้องปีบอะปัจจัยข้อที่ห้าโดนกดดันด้วยการทำงานที่ต้องแข่งกับเวลาอย่างไม่สมเหตุสมผล พี่สั่งวันนี้พี่ขอพรุ่งนี้ พี่สั่งเช้า พี่ขอเย็นทานโทษ คุณพี่ไม่วางแผนเหรอ ถ้าหัวหน้าทำแบบนี้กับลูกน้องบ่อยๆ ลูกน้อง burnout แน่นอน